น้องเปานะคะเก้า สาม เพิ่มสามพอไหมไม่พอมองหาเพื่อนก่อนเพื่อนของสามคือ
เจ็ด
หักเจ็ดออกหักเพื่อนออกแล้วอย่าลืมใส่สิบโอเคโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มหก แปด เพิ่มแปดพอไหมอ่า เซตศูนย์ตอบค่ะ
ยี่สิบ
ตอบสองหกถูกต้องค่ะข้อต่อไปนิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางเลยโอเค หก ลดสี่ แปด แปด เซตศูนย์ตอบค่ะ
แปด
ตอบหนึ่งแปดถูกต้องค่ะข้อต่อไปหก ห้า เพิ่มห้าพอไหมไม่พอมองหาเพื่อนเพื่อนของห้าคือ
ห้า
หักห้าออกแล้วอย่าลืมใส่สิบโอเคโจทย์ตัวต่อไปเพิ่มหก ลดสอง เวลาลดสองใช้นิ้วไหนปัดลดนะ อ่าเซตศูนย์ตอบค่ะ
ห้า
ตอบหนึ่งห้าถูกต้องค่ะ